ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งไปแล้ว เออเพิ่งตื่นนอนเมื่อเช้าเนี่ยตื่นสายหน่อยแปดโมงเช้าเพิ่งตื่นนอนนะ แดดร้อนเปรี้ยงๆเดี๋ยวต้องเอาผ้าไปตากละซักผ้าไว้ ผ้าซักเรียบร้อยแล้วปั่นเรียบร้อยแล้ว ปิดสวิตช์ก่อน เออมาหาดครับ เออมาเก็บมหาดสุกกินนะฮะ เกือบจะหลุด หลุดลงไปนะ เดี๋ยวค่อยๆก่อน โอ้ย เก็บสักหน่อย อุ๊บ เอ๊ะเช้านี้มีเยอะนี่ สามไปละ นู่น เอาตรงไหนง่ายๆ อุ๊บ สี่ไปละ ไปดูด้านนู้นหน่อย เก็บเหมือนเก็บไข่เลยเนาะ อ่าไปแล้วอุ้ย วาย หก ขยับมาทางนี้หน่อย โอ้ ตายต้องมุดเข้าไปข้างในอีก เออ อ่ะซุกเข้าไปข้างในนั่น หกลูกเจ็ดลูกก็แล้ว อืม เดี๋ยวค่อยเก็บเอา พักก่อน โอ้ ดูทางด้านนี้เนี่ย ในสระน้ำก็ร่วงเต็มไปหมดฮะก็เป็นอาหารปลาไปฮะ เออเป็นอาหารปลาให้ปลาตัวน้อยๆมันจอดกินฮะ เออตายละ ไก่ก็ มาไข่แล้วก็ออกลูก เดี๋ยวช่วยมันเอาลงไปหน่อยโอ้ยมีทรายด้วยนะเนี่ย ตายแล้วตายกี่ตัวมันนะ ช่วยเอาลงหน่อยเอาเร็วอันนี้นี่ลูก อ้าวอยู่ในข้างในอีกตัวหนึ่งอ้าวสองตัวหลุดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายละ สงสัยออกมาเช้านี่แล้วมั้งนี่โอ้ อ่ะ หนีไปอยู่ไหน น้องเจี๊ยบเจี๊ยบไปทางไหน เดี๋ยวก็วิ่งไปหาแม่มัน ไปอยู่ไหนไม่รู้นะ อ้าว เอ้า อืมอ้าว นี่สุดไหน เนี่ย เอ้า ไป